สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ ซึ่งประกอบไปด้วยครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ และสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรครับวันนี้เราอยู่กันที่หมู่ 4 ครับตำบลท่าเรืออำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาปลูกทุเรียนพันหมอนทองไว้ประมาณ 87 ต้นนะครับ แล้วก็อายุ 5 ปี 6 เดือน ที่สำคัญครับเขาบอกว่าศึกษาการใช้ผลิตภัณฑ์3เกลอเนี่ยนะครับจาก YouTube จากนั้นเขาก็ตื่นเต้นดีใจนะครับใช้มา 8 เดือน พร้อมทั้งความรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงต้นพัฒนาอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญครับปีที่เขาใช้มาครั้งแรก ๆ นั้น ออกมาทั้งหมด 10 ต้น ออกดอกออกผลให้เห็น ได้เงินมา 90,000 กว่าบาท ที่สำคัญครับวันนี้เขาปรับเปลี่ยนครับมาใช้นะครับ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ เห็นผลทันใจจริง ๆ ครับ เพราะว่าออกดอกมาถึง 59 ต้น และใน 59 ต้นเนี่ยเขาคาดการไว้ครับว่าจะออกเป็นผลนะครับไว้ 50 ลูกต่อต้น โอ้โหไม่ธรรมดาจริง ๆ คาดการไว้ลึกกว่านั้นครับ บอกว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันทันใดเหลือเกิน เงินที่เขาจะได้รับนะครับ ครึ่งกิโล ถ้า 1 กิโลคือ 1 ล้าน ครึ่งกิโลเท่าไหร่ คิดกันเอาเองง่ายๆ และเข้าใจวันนี้มาเจอกับเจ้าของสวน และที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ณที่แห่งนี้ครับสวัสดีทั้งเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ เจ้าของสวนมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับ
ผมชื่อวิเชียรชัยสิทธิ์ครับ
ครับผมมีชื่อเล่นว่า
เชียนครับ
พี่เชียรนะครับครูทัศน์ครับ ในฐานะที่ครูทัศน์เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอสูตรใหม่ครูทัศน์เหตุอันใดถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของสวนนี้นะครับดูสวยขึ้นใบเงาลักษณะต้นพัฒนาขึ้นแล้วก็เลยนำมิสเตอร์เกษตรมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ
โอ้ก็หมายความว่าครูทัศน์ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สามเกลอสูตรใหม่
ครับ
ให้กับพี่เชียรฟัง
ครับ
ถูกไหมครับ แล้วก็พามาดูว่านี่ไงความที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วถูกไหมครับ
ครับ
เอาละครับพี่เชียรครับ ในฐานะที่พี่เชียรได้ใช้สูตรใหม่ ผมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงตอนนั้นที่เรารู้จักกับผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนเนี่ยตอนนั้นพี่วิเชียรรู้จักจากไหนครับ
จาก YouTube ครับ จาก YouTube แล้วก็ศึกษามา 2 ปีกว่า แล้วก็ตัดสินใจใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ทำไมศึกษานานขนาดนั้นล่ะครับ
ให้มันเกิดความแน่ใจครับ
อ๋อเราดู YouTube หลายๆคลิป
ครับครับครับ
ดูคลิปต่างๆนะครับ
ครับครับ
เห็นมิติเกษตรไปเยี่ยมตามสวนต่างๆถูกไหมครับ
ครับครับครับ ครับ
และเราก็มาใช้
ครับ
ตอนนั้นเอามาใช้เมื่อตอนทุเรียนเราอายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตอนนั้น 4 ปีกว่าครับ
4 ปีกว่าก็เรียกว่าช่วงทุเรียนกำลังจะหัดเป็นลูก
ครับ ครับครับ
ทุเรียนสาวแล้วได้ผลผลิตมาเท่าไหร่ครับ
ได้ผลผลิตมาก็ขายได้เงิน 90,000 กว่าบาทครับ
เหรอฮะ
ครับ
ทุเรียนของเรานี่หมอนทองมีทั้งหมดกี่ต้นครับเนี่ย
87 ต้นครับ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 5 ปี 6 เดือนครับ
หมายความว่าตอนนั้นน่ะขนาดเริ่มสอนเป็นนั้นอายุ4 ปีกว่าๆเอง
ครับครับครับ
ได้มา10 ต้น
ครับ
ลักษณะของต้นของเราใบของเรามันเป็นยังไงครับตอนนั้นที่เราใช้
แต่แรกก็คือมันไม่สวยไม่มันใบไม่มันใบไม่หนาไม่เขียวเข้มพอใช้นะครับก็เห็นผลและก็ตอบโจทย์ราคาก็ถูกด้วยครับ
ก็หมายความว่าตอนนั้นเอามาเรียกว่าแก้ไขปัญหาทุกเรื่องเลยก็ประสบความสำเร็จ
ครับครับ ครับประสบความสำเร็จครับ
หลังจากศึกษามา2 ปีเต็ม
ครับ
เอาละครับขนาดนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยอายุ 5 ปี 6 เดือน เราใช้ผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่หรือยังครับ
ใช้แล้วครับ
ใช้เมื่อตอนเดือนไหนครับ
ตอนเดือนพฤศจิกายนครับปี67ครับ
ปี67นะครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ปลายเดือนมีนาแล้ว
ครับ
ก็ใช้มาประมาณสักเกือบ5 เดือน
ครับ
นะครับพฤศจิกาธันวามกราคมมีนาโอ้นี่เกือบ5
ครับ
เดือนแล้วนะครับ
ครับ
ก็หมายความว่าตอนนั้นเรามาใช้ในช่วงเกี่ยวกับเรื่องการบำรุงด้านไหนครับ
เกี่ยวกับการสะสมอาหารการทำใบครับการทำใบเพื่อจะพร้อมที่จะให้มันออกลูกครับ
แล้วพอเราทำไปสักพักหนึ่งตอนพฤศจิกานั้นเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิมไหมครับกับสูตรใหม่
กับสูตรใหม่ก็คือความเปลี่ยนแปลงและก็ใบคือทำใบหนาและก็ใบเป็นมันวาวและก็ไม่ต้องคุมยอดไม่ต้องอะไรครับผมก็ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์มาตลอดและก็มันออกลูกเอง
โอ้โหตอนนี้87ต้นถูกไหมครับ
ครับ
87ต้นขนาดนี้ออกเป็นดอกแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับออกเป็นดอก
ออกเป็นดอกลักษณะของดอกนี่เขาเรียกว่าดอกแบบไหนครับ
มะเขือพวงใหญ่ใกล้จะบานแล้วครับใกล้จะบานแล้ว
ใกล้จะบานแล้วนะครับ
ครับครับ
ลักษณะการออกดอกเนี่ยเรามันแต่ละต้นเนี่ยมันเป็นยังไงเล่าให้ผมฟังนิดเถอะครับ
การออกดอกคือสมบูรณ์ทุกอย่างต้นอะไรสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์ไม่มีตำหนิไม่มีแมลงรบกวนอะไรเลยครับและก็สมบูรณ์มันสมบูรณ์ทุกส่วนนะครับสมบูรณ์ทุกอย่างใบอะไรต้นอะไรสมบูรณ์หมดครับ
ก็ถือว่าเตรียมรองรับสำหรับผลผลิตในวันข้างหน้า
ครับ
นี่ถือว่าถ้าดอกอย่างนี้แตกต่างกับดอกเมื่อตอนที่เราได้มา 90,000 ไหมครับ
ครับครับแตกต่างมา
มันยังไงอธิบายทรงดอกนี้ให้ฟังหน่อยครับ
ช่วงดอกคือเดิมมันจะมีแมลงมีรารบกวนตอนนี้พอมาใช้คู่หูเต็มร้อยและก็ดอกก็สมบูรณ์ไม่มีที่ตำหนิคือสมบูรณ์หมดครับ
ความสมบูรณ์ก็คือไม่มีแมลง
ครับไม่มีแมลง
ไม่มีเชื้อลงเชื้อราอะไรที่มารบกวนดอกเลย
ครับครับ ครับครับครับ
ลักษณะดอกก็สมบูรณ์ด้วยความอวบอ้วนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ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 
ก้านลักษณะอย่างนี้มันจะรองรับผลได้ในวันข้างหน้าอย่างไรครับ
ก้านอย่างนี้มันดีครับก้านมันยาวและก็ลูกก็คือมันได้น้ำหนักดีและก็ มันหลุดร่วงน้อยครับ
ในวันข้างหน้า
เพราะว่า ครับในวันข้างหน้า
ตอนนั้นนะตอนที่เราใช้ ตอนครั้งแรกๆดั้งเดิมนะเห็นบอกว่ามีการปลูกแล้วต้นเนี่ยออกผลมาเนี่ยพอเป็นผลเนี่ยติดทุกผลเลยที่พี่เชียนเอาไว้มันยังไงเล่าต้นนั้นให้ผมฟังหน่อยสิ
ครับ ครับ ครับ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  ครับ ต้นนั้นปีที่แล้วคือผมไว้46ลูก46ลูกแล้วก็ฉีดยาเนี่ยฉีดแล้วก็ร่วงไปลูกเดียวแล้วก็ติด45ลูกลูกประมาณ3กิโลกว่าไม่เกิน5กิโลคือเป็นที่ต้องการของตลาด
อันนั้นขนาดว่าที่สูตรดั้งเดิมนะครับ
ครับครับ
ตอนนี้สูตรใหม่เราเห็นดอกขนาดนี้
ครับ
ถือว่าถูกใจเราไหมครับ
ถูกใจครับของเขาดีจริงๆเยี่ยมจริงๆ
ชมซะก่อนแล้วนะครับ <laughs> ก็ปรากฏว่าขนาดนี้ออกทั้งหมด59ต้นแต่ละต้นเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมคำว่าดีเยี่ยมยอดเยี่ยมเนี่ยพี่วิเชียรเอาอะไรมาวัดกับแบบเดิมครับ
ครับ ดีเยี่ยมครับ ทุกส่วนที่มองไปใบอะไรมันว่าพอได้รับแสงนะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับมันแตกต่างกว่าเยอะเลยแตกต่าง
เพิ่มเติมขึ้นมามากมายเลย
ครับครับ
ถึงขั้นที่เรียกกันว่ายอดเยี่ยมนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับปีนี้ทั้งหมด59ต้นเนี่ยต้นหนึ่งพี่วิเชียรจะไว้สักกี่ผลต่อต้นครับ
ครับ ประมาณ50ผลครับประมาณ50ผลครับ
50 ผลทำไมมั่นใจอย่างนั้นครับ
ครับ เพราะว่าตามหลักเพราะว่าที่ผมศึกษามาคือถ้าว่า4ปีถ้าต้นสมบูรณ์ดี ใบดีใบไม่เสียเลยคือไว้ได้40ลูกแต่ของผม5 ปี 6 เดือนผมจะไว้50ลูกเป็นอย่างน้อยครับต่อต้น
โอ้นี่ศึกษาจาก YouTube โดยละเอียด
ครับครับ ครับครับ
2 ปีที่เราอยู่ในเรื่องของการศึกษาทุเรียนนะครับกับสามเกลอ
ครับครับครับ ครับ
วันนี้เรามั่นใจขนาดนั้นเลยที่สำคัญ59ต้นที่ออกถูกไหมครับ
ครับครับ
ดังนั้นถ้าพี่วิเชียรมองว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะได้ทุเรียนเนี่ยจะได้สักกี่ตันกันหรือคิดเป็นเงินก็ได้ครับสักเท่าไหร่ดี
คิดประเด็นผมว่าประมาณไม่น้อยกว่า 500,000 หรือครึ่งกิโลครับ
เอาเงินมาชั่งแล้วบอกว่าได้ 500,000 คือครึ่งกิโลอย่างแน่นอนสิ่งนั้นก็คือตอบความรู้สึกของเราทั้งหมดถูกไหมครับ
ครับครับ
ในฐานะที่พี่วิเชียรเคยทำสวนทุเรียนมาเนี่ยบรรพบุรุษทำมาก่อนใช่ไหมครับหรือว่าเราเพิ่งมาทำเอง
คือเพิ่งมาทำเองครับเพิ่งมาทำเองแต่ก่อนคือปลูก9ต้น10ต้นแต่ไม่ได้ดูแลรักษาแล้วก็พอผมออกจากที่ทำงานก็ขอเออรี่มาแล้วก็ทำเต็มตัวเลยคือทำเองมาทั้งหมดแต่ตัดหญ้าแต่ใดคือทำเองหมดครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นมือใหม่ไหมครับพี่วิเชียร
ครับครับครับถือว่ามือใหม่ครับ
พี่วิเชียรเคยทำงานด้านไหนมาก่อนครับ
คือผมทำงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมาก่อนครับ
โอ้วันนี้เรามาลงมือเองศึกษาเองจนเข้าใจ
ครับ
แล้วพี่วิเชียรในอย่างเนี้ยในฐานะนักการเกษตรมือใหม่อย่างเนี้ยครับแล้วมาเห็นผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างเนี้ยพี่วิเชียรมองว่ามันลดต้นทุนในฐานะเราเคยเป็นนักการธนาคารด้านการเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรมาก่อนถูกไหมครับธกส.ถูกไหมครับ
ครับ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 
เรามองเรื่องต้นทุนเป็นอย่างไรครับเกษตรกรทั่วไปจะทำเรื่องนี้นะครับว่าเมื่อก่อนใช้เคมีใช้เงินอย่างมหาศาลแต่ผลผลิตกลับได้น้อย
ครับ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  ครับ
กับปัจจุบันเราเป็นระบบอินทรีย์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับพี่วิเชียรครับ
มันแตกต่างกันเยอะนะครับคือเดิมสมมติว่าลงทุนได้10,000แต่พอมาใช้ไอ้คู่หูเวิลด์แพลนท์มันลดต้นทุนไปประมาณ 40% ก็คือเดิม 10,000 ตอนนี้ก็ประมาณไม่เกิน 6,000 ก็ลดไป 40% ครับ
โอ้
ลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้นะครับ
อันนี้มองในลักษณะของเคยทำด้านธนาคารมาก่อนถูกไหมครับ
ครับครับครับ
ในมุมมองของพี่วิเชียรมองเรื่องนี้อย่างไรครับว่าเขาจะสามารถปลดหนี้ได้ไวขึ้นและมีเงินเก็บได้มากขึ้นอย่างไรครับพี่วิเชียร
ครับเกษตรกรจริงๆแล้วคือลงทุนอย่างเดียวเขาไม่ได้คำนึงถึงผลผลิตที่ได้แต่ถ้าเขาได้ใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์คืออย่างน้อยลดต้นทุนไปแล้วและก็ได้ผลคุ้มค่าและก็ได้ใช้หนี้เร็วนะครับและก็ตอบโจทย์นะครับมันก็ดีได้ทั้งสองอย่างและก็ผลผลิตดีไม่มีสารตกค้างนะครับและก็เป็นผลดีกับชีวิตคนด้วยนะครับก็ไม่ต้องเสี่ยงกับสารเคมีนะครับ
โอ้โหชัดเจนมากนะครับในฐานะผู้ที่เคยทำงานดูแลเกษตรกรในการที่เรียกว่าให้ยืมเงินถูกไหมครับ
ครับครับ
แล้วก็ต้องนำกลับมาใช้กับธนาคารสิ่งสำคัญครับเขาจะได้มีโอกาสมีเงินเก็บปลดหนี้ปลดสินได้ไวขึ้นเพราะว่าต้นทุนมันลดลงไปเรียกว่า
ครับ
40% ใช้เงินจากเคยใช้100
ครับ
บาทเหลือได้ใช้60
ครับ
บาทเหลือเงินเก็บ40
ครับ
บาทแล้ว
ครับครับ
ที่สำคัญผลผลิตก็เพิ่มเติมเต็มที่
ครับครับ
แหมถ้าผมไม่กลับไปถามที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เลยนะครับอาจารย์สุทัศน์เองนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ด้านนี้และเป็นครูบาอาจารย์มาก่อนด้วยในฐานะของครูซึ่งมองเรื่องของการเกษตรเป็นอย่างไรครับในการที่จะให้คำปรึกษาเขาเรื่องของการลดต้นทุนอย่างนี้ครับเรียนเชิญครูครับ
เมื่อรู้จักคู่หูนะครับก็สามารถลดต้นทุนได้เยอะ เพราะว่า เกษตรกรส่วนใหญ่ก็เน้นเคมี ทีนี้เมื่อมีคู่หูเกิดขึ้นมาก็เป็นอินทรีย์ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งแวดล้อม อย่างน้อยๆ ก็ราคาถูกกว่าท้องตลาดที่เขาใช้กันอยู่ ก็เป็นสิ่งที่ดีตามมาอีกประการหนึ่งนะครับ
โอ้โห นั่นคือการสำทับครับให้รู้ว่านอกจากลดต้นทุนแล้วด้วยราคาที่ไม่สูงมากมีเงินเก็บมากมายมหาศาลนะครับในฐานะของเจ้าของสวนนะครับและเป็นผู้ที่ลงมือทำในฐานะที่เรียกว่ามือใหม่ก็ว่าได้ถูกไหมครับ
ครับครับครับ
อยากจะบอกมือใหม่ทุกคนที่กำลังกลับมาทำสวนการเกษตรนะครับเพื่อจะให้ตัวเองนั้นนะครับมีรายได้ที่เพิ่มพูนและมีชีวิตที่มีความสุขอย่างยั่งยืนอย่างไรเรียนเชิญครับพี่วิเชียรครับ
ครับคืออยากแนะนำผู้ที่มือใหม่ที่ปลูกทุเรียนนะครับให้หันมาใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์อย่างน้อยคือได้ผลผลิตเยอะหรือไม่เยอะอย่างน้อยก็คือลดต้นทุนและก็ชีวิตก็ดีขึ้นและไม่ต้องเสี่ยงกับสารเคมีและก็ผลผลิตถ้าว่าได้เยอะมันก็ได้ปลดหนี้ปลดสินใช่ไหมเป็นภาระที่กู้ธนาคารที่เหลือก็ใช้ได้ลูกหลานได้ใช้จ่ายนะครับ
โอ้โหครับ มิตรเกษตรยั่งยืนครับคงยืนยิ้มกับความสุขของเกษตรกรทั่วไทยกับความยั่งยืนเหล่านี้ไม่มีข้อสรุปครับเพราะข้อสรุปก็คือความยั่งยืนเท่านั้นเองครับที่จะอยู่คู่กับเกษตรกรไทยและความสุขนี้ครับจะอยู่คู่กันไปนานแสนนานตราบเท่าที่ชีวิตของนักการเกษตรยังมีลมหายใจอยู่ลมหายใจแห่งการเกษตรยั่งยืนยังคงอยู่คู่กับพี่น้องประเทศไทยครับแต่ที่สำคัญครับกลัวเหลือเกินท่านที่ทำเลียนแบบนะครับลดคุณภาพคุณค่าของอัตราของอินทรีย์ลงอาหารพืชต่างๆที่ลดน้อยถอยลงไปจากการปลอมแปลงต่างๆเหล่านั้นเกษตรกรไทยเขาเสียใจนะครับอย่าให้เขาเสียใจเลยครับขอให้เขามีความสุขกับความยั่งยืนทั้งสุขภาพและการเงินครับ